ตอนนี้นะคะเราก็สั่งคอนโดมาให้เจ้าเหมียวนะจ๊ะ หลังจากคอนโดเก่าเนี่ยพังหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ อันนี้สั่งในตอตอมานะคะทุกคนเขาไลฟ์สดอยู่แต่ก็เลยกดมาเลย จำไม่ได้แล้วว่าหน้าตาคอนโดน้องเป็นยังไง เดี๋ยวไปสั่งเพิ่มอีกลองสั่งมาดูก่อนอันหนึ่ง ร้านเขามีหลายแบบมาก เดี๋ยวดูก่อนความคงทนแข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสั่งเพิ่ม หนึ่งกล่องนะจ๊ะ ต่อไปก็ส่วนประกอบอื่นต่อเลย นี่ ไปกันนะมนุษย์ ใช่คอนโดใหม่ของข้าเนี่ย เร็วๆหน่อยสิข้าอยากจะปีนเต็มที่แล้วนะ ชายหนุ่มมานั่งรอแล้ว
มาเออ
รอคอนโดใหม่
โล เอา
เฝ้าไม่ห่าง กลัวไม่ได้กลัว
วันนี้คนเยอะจังนะวันนี้อะไร
อืม งงไปหมดแล้วเอาไว้คอนโดใหม่ผมปะนะ อืมประกอบเร็วๆหน่อยผมอดใจไม่ไหวแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งหนุนอยู่ใต้นู้น อยู่ มีคนมากดดันอยู่หนึ่ง นี่ นั่งกดดันเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ มันนานแล้วนะ ผมอยากจะได้คอนโดใหม่แล้วนะ เร็วๆสิมนุษย์ คนตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าสองเหมียวเห็นแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
มันก็เห็นอยู่เนี่ย
ไม่พอเข้าไปในห้องมาแล้วไง มันจะมีแบบปฏิกิริยายังไง มาลุ้นกันนะคะว่ามันจะสามารถยกเข้าไปในห้องได้ไหม
ก่อนอื่นก็คือว่า
ก่อนอื่นก็คือว่าติดบันได
เอา ไม่ใช่ไอ้ไอ้นมสดเนี่ยจ้องจะออกเนี่ย
ดูนมสดมันตื่นเต้นว่ะทุกคน
มา อึ๊บมาค่อยๆเอ้ยนมสด
ปะมันไม่ได้ติดบันได
อ่าหลบหลบเอาออกไปก่อน ติดอะไรนักหนามา
นมสด
อ่าแล้วยังไงวางไง
วางหันไปอย่างนี้ไงเอาเอาโอ่งกระเถิบ
โอ้ไปไหนก็เดี๋ยวโอ้อันนี้
ฝั่งนู้นเออกระเถิบก็วันนี้หัน
อ่าแล้ว แล้ว
มันเปิดได้กี่ฝั่งฝั่งเดียวเหรอ
เปิดได้กี่ฝั่ง
วันเดียว
ฝั่งเดียว
ตอนนี้นมสดก็คือไม่ลงมาละ สภาพ มันไม่ลงมาแล้วทุกคน
ก็คือดัน
มัน มันอยู่หนูมันอยู่ข้างบนละ
ดันดันให้ติดติดข้างหลังข้างหลังเลยนะเวลาดัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดม่านไม่ได้
อ่า
ต้องขยับออกมาหน่อย
อ่า
เออมันจะได้ดูวิวเออนั่นแหละนั่นแหละรูดม่านได้ปะ
เออ ได้
เวลาเปิดประตูระวังเออเออโอเคงั้นแหละ เออน้องจะได้ดูวิวได้
แบบนี้
ไม่แล้วมันเสียนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกช่างมาซ่อม
มันมัน มันตกรางว่าตามตาม
เข้าได้กล่องนั่นไงเข้าไปแล้วเห็นปะ เข้าได้ โอ้ยชอบว่ะดูท่าทางเลยเหล่าเล็บโชว์เลยเนี่ย โอ้โหเหล่าเล็บโชว์เลย
อะไรที่เหลือ ที่ให้เลยครับ
ตาดู
ชานมมาลูก
ขนมไม่มา
ชานมมาอยู่คอนโดใหม่ลูกเร็ว
ขนมไม่มาขนมไม่มา
มาดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อนดู
ขนม
<laughs> ดูแล้วตัวก็ใหญ่เลย
ปล่อยปล่อยปล่อยมันกัดเดี๋ยวมันข่วน เดี๋ยวมันไปมันเองแหละ
เอามาละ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  ชานมอ่ะเดินเลยไปไหนอะ
ก็กลัว
เข้าที่เดิม ไอ้ชานมเข้าที่เดิม ส่วนไอ้ตัวนี้นั้น โอ้โห นี่ไอ้ชานมเข้าที่เดิม ยังไม่ชิน
ก็ใช่ก็มองอยู่เลย
อืมดูดู นี่ดูดูนมสด นมสดลงดีๆอย่ากระโดดแบบนั้นน่ะ บันไดก็มีเนี่ยหืม
ลงไม่เป็นแล้วลงไปไม่เป็น
เฮ้ย ขึ้นบันไดหน่อยเหอะ โอ้โห อุตส่าห์ทำบันไดตั้งนาน
เป็นแมวมันก็โดด
อย่าอย่าบอกนะว่าไปลงโอ่งเหมือนเดิม
ใช่
พ่อฝาโอ่งวางวางริมนี้หน่อย ยกยกมาไว้ โอ่งเอามาไว้ริมนี้เลยก็ได้
ผมชอบ
ฝั่งนู้นจะได้โล่งไปเลย
โอ้มันผิดหรือไง
ฉันจะได้เดินออกไปทำความสะอาด
ผมรักใน เสีย
เล่นเพลินเกินห้ามใจ ส่วนไอ้ตัวนี้นั้น ยังกลัวอยู่ <laughs> ผมขออยู่ที่เดิมก่อนแล้วกันนะ อะไรไม่ออกไม่ออกไปเลยไปอยู่คอนโดสิ มีคอนโดใหม่ก็ไปอยู่คอนโด อืม วันนี้จะเปิดม่านไว้ให้ชมวิวสระว่ายน้ำ โอ่งก็ยังต้องมี เพราะว่า <laughs> น่าจะชอบโอ่งสุด